ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการใหม่นะครับ ที่กำลังจะตั้ง สำนักงานตั้งออฟฟิศ นะครับ แล้วก็ภายในสำนักงานของท่านเนี่ยมี แผนก ที่จะต้องใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารนะครับ เดิมเนี่ยเราคงจะไปมองกันถึงเรื่องของตู้โทรศัพท์ภายในที่เราเรียกว่าตู้สาขานะครับ ซึ่งมันเป็นระบบอนาล็อกที่จะต้องเดินสายทองแดงแบบชนิดที่เป็นสายทองแดงสองเส้น หรือว่าเรียกว่าสายโทรศัพท์เนี่ยแหละครับ จากตู้ไปยังตัวหัวโทรนะครับ ซึ่งในสำนักงานถ้ามีสิบหัว เราก็จะต้องมีสายโทรศัพท์แบบเนี้ยที่พุ่งจากตู้ส่วนกลางที่เป็น center เนี่ยออกไปเนี่ยสิบเส้น นะครับ <coughs> แต่ปัจจุบันเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ แผ่นเมนบอร์ดที่เรียกว่า Raspberry เนี่ยนะครับ ที่รูปด้านซ้ายมือเนี่ย มาเป็น center ในการใช้ติดต่อสื่อสารภายในสำนักงานเราโดยเหมือนว่ามันคือตู้ พี บี เอ็กซ์ นะครับ ที่สำคัญมันคือ IP PBX นะครับ คือการสื่อสารการติดต่อนะครับ ตัวมันเองจะเป็นเสมือนตู้สาขา นะครับ โดยเราจะต้องทำการติดตั้งตัว Image นะครับ หรือว่าตัว System เนี่ย ระบบปฏิบัติการของตัว ไอ พี โฟน เนี่ยเข้าไปที่ตัว เมนบอร์ดของ Raspberry นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเนี่ยนะครับ เมนบอร์ดของ Raspberry เนี่ยมันก็จะเหมือนเสมือนเป็นตู้สาขาโทรศัพท์ตู้หนึ่งที่เป็นตู้ ไอ พี ที่เรียกว่า IP PBX นะฮะแทนที่เราจะไปซื้อตู้สำเร็จในการใช้งานที่เขาขายกันเป็นชุดสำเร็จเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีราคาอย่างต่ำสุดก็ต้องหลักหมื่น นะครับ คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราถึงจะได้ตู้สาขาขึ้นมา แล้วก็จะต้องมีหัวโทรศัพท์นะครับ จะต้องมี accessory ของมันเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ด้วย วิวัฒนาการของ Raspberry นะครับ เราสามารถที่จะสร้างให้มันเป็นตู้สาขาภายในสำนักงานเราได้ โดยวิธีการเนี่ยผมมีอยู่ในหนังสือแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือซื้อเมนบอร์ด Raspberry มา เสร็จแล้วเอาโปรแกรมที่ไหนมาลง ลงเสร็จแล้วจะต้องตั้งค่ายังไงให้มันมีเบอร์ extension นะครับ ที่เป็นเบอร์โทรภายในเนี่ยที่จะต้องสื่อสารกันเนี่ย นะ เราจะต้องเซตตั้งค่ายังไงในหนังสือจะมีบอกทั้งหมดนะครับ เมื่อเราติดต่อกันเองภายในได้นะครับ ภายในเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวโทรศัพท์ที่เราคุ้นตากันก็คือเป็นประเภท หัวโทรที่มี Speaker อ่าที่มี hand hand free อ่าที่มี อะไรอ่ะเขาเรียกว่า หัวโทรแบบที่มันมียกหูโทรอ่ะอ่าแบบนั้นยกหูรับสายยกหูโทรออก ซึ่งในสำนักงานของเราเนี่ยถ้าไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้หัวโทรศัพท์แบบนั้น เราก็ประยุกต์โดยการใช้ มือถือ นะครับ ใช้มือถือเนี่ยเป็นหัวโทรศัพท์แบบภายในได้ ดีซะอีกนะครับ คือสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ เบอร์ extension หรือหรือเบอร์ภายในเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ตามตัวโทรศัพท์เนี่ยไปไหน ตามตัวคนที่ใช้งานได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีหัวโทรอยู่ประจำที่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่คุณจะต้องติดต่อด้วยภายในสำนักงาน หากเขาไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะ เขาก็สามารถที่จะรับ โทรศัพท์ภายในที่คุณจะติดต่อไปหาเขาได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ นอกจากเบอร์ภายในแล้วเนี่ยนะครับตัว Raspberry เนี่ยยังสามารถติดตั้งเบอร์โทรภายนอกที่ที่เรียกว่าเบอร์ SIP phone เนี่ยนะครับ โดยปัจจุบันตอนนี้ Operator ทุกค่ายเนี่ยเขาต้องการให้ประชาชนเนี่ย มาใช้เป็นเบอร์ network นะครับ หรือเรียกว่าเบอร์ SIP phone เพราะว่า ทุกคนทุกค่ายจะยกเลิกระบบสายทองแดง นะครับ สายทองแดงที่แขวนอยู่ตามถนนตอนนี้เนี่ยนะครับ เขาจะรณรงค์ไม่ให้มีแล้วนะครับ ก็คือจะยกเลิกทั้งหมด เพราะฉะนั้น ทุกออเปอเรเตอร์ตอนนี้เบอร์โทรศัพท์ก็จะมากับ fiber optic บ้างนะครับ จะมากับ รูปแบบอื่นๆบ้าง นั่นก็คือว่าระบบสายทองแดงจะหมดไป ยกตัวอย่างเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น SIP phone ของ Cat Telecom ของ ที โอ ที คุณสามารถที่จะขอเบอร์นะครับ เบอร์ประจำสำนักงานนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์สอง ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ประจำจังหวัด เอามาติดตั้งเป็นเบอร์ network ลงไปในเมนบอร์ด Raspberry เสร็จแล้ว มันก็จะกลายเป็นตู้สาขาครบสมบูรณ์เลยทีนี้ก็คือสามารถที่จะโทรเข้าจากข้างนอก นะฮะ ก็คือลูกค้าโทรเข้ามาอย่างเบอร์ ศูนย์สอง หรือเบอร์ประจำสำนักงานออฟฟิศของคุณ มาที่ตัว Raspberry มาที่ตู้สาขาก่อน พอมาถึงตู้สาขาปุ๊บก็จะมีระบบที่เรียกว่า ไอ วี อาร์ ซึ่งในหนังสือก็จะมีบอกไว้ว่าวิธีการทำเนี่ยนะฮะ สร้างระบบตอบรับ ไอ วี อาร์ จากสายนอกและ และต่อไปสายในอ่ะอันเนี้ยในหนังสือนี่จะมีบอก เราก็จะมีระบบ ไอ วี อาร์ ขึ้นมายกตัวอย่างเช่นนะครับ พอลูกค้าโทรเป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์ อ่ะ ศูนย์สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปุ๊บ ก็จะมาติด ที่ตัว Raspberry เพราะว่าเราได้ติดตั้งระบบ Network เข้าไปเชื่อมโยงกันแล้ว ตัว Raspberry ก็จะมี Memory นะครับ พูดไม่ใช่พูดดิ มี Memory ที่บันทึกเสียงของเราล่วงหน้าเอาไว้ว่า ลูกค้าโทรเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นนะครับ ที่นี่บริษัท เอส พี เอส Communication ต้องการติดต่อผู้จัดการกด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ต้องการติดต่อฝ่ายขายกด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ต้องการติดต่อฝ่ายบัญชีกด หนึ่งศูนย์สอง ไม่ทราบกด ศูนย์ อ่า อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่เรียกว่าเป็นระบบ ไอ วี อาร์ ซึ่งสามารถทำได้ ลงไปในตัวเมนบอร์ดตัวนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วพอลูกค้าต้องการจะต่อเขาก็ต่อจากโทรศัพท์เขาได้เลย เขาก็กดต่อได้เลย มันก็จะมาดังที่ หัวโทรนะครับ หรือมาดังที่มือถือ ที่เราได้ติดตั้งตัวเบอร์ extension เข้าไปในในตัวเครื่องมือถือแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ อยู่ในแผนกไหนก็จะไม่พลาดที่จะรับสายโทรศัพท์จากลูกค้าข้างนอก นะ ก็จะไม่มีเรื่องของสายว่างอีกต่อไป หรือว่าติดแต่ไม่มีผู้รับสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่มีอีกต่อไป นะครับ หากว่าท่านต้องการมีระบบแบบนี้เอาไว้ใช้ในร้านในสำนักงานเพื่อให้เป็นมาตรฐานในการบริการ นะครับ ท่านสามารถที่จะซื้อเมนบอร์ด Raspberry ซึ่งตอนนี้ราคาก็หลักพันเท่านั้นเองนะครับ พันต้นๆด้วยไม่ได้แพงมาก เอามาติดตั้งระบบปฏิบัติการตามในคู่มือ นะครับ เอามาตั้งค่าเป็นเบอร์ภายในตามในคู่มือในหนังสือนี้นะครับนะครับ สุดท้าย ในหนังสือผมจะบอกเรื่องของการสร้างระบบ เสียงตามสาย นะคือใช้ตัว Raspberry เหมือนเดิมนะครับ ใช้ตัวบอร์ดนี้เหมือนเดิม แต่สามารถที่จะทำเป็นจุดประกาศเสียงได้ ใน โรงงานถ้าคุณจะต้องมีลำโพง speaker ที่จะต้องประกาศเสียงจากส่วนกลางจากออฟฟิศ จาก แผนกไหนก็แล้วแต่ที่คุณต้องการจะให้ไปดังตรงจุดประกาศเสียง เราไม่ต้องไม่ต้องซื้อ system เพิ่มนะครับ นะแค่มี option เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถมีจุดประกาศนะครับ เป็นภายในอาคารก็ได้ เป็นภายนอกก็ได้ ได้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า คุณคือช่างติดตั้ง นะครับ กำลังหา solution ไปบริการลูกค้าในแนวนี้ในลักษณะแบบนี้ ลองซื้อหนังสือของผมไปศึกษาดูนะครับ ถ้าคุณเป็นเจ้าของ บริษัทสำนักงานออฟฟิศ นะครับ เป็น เอส เอ็ม อี เป็นเริ่มต้นประกอบการ คุณก็ลองซื้อหนังสือผมไปเพื่อที่จะไปศึกษาแล้ว นำอุปกรณ์ต่างๆที่ผมมีตามขั้นตอนในหนังสือเนี่ย นะครับนำมา ประกอบเป็น solution นะเพื่อที่คุณจะได้ใช้งานระบบ โทรศัพท์ภายในสำนักงานได้ นะครับ ทั้งหมดนี้คุณสามารถทำได้ คุณสามารถที่จะมีระบบโทรศัพท์โทรศัพท์ภายในสำนักงานได้แบบต้นทุนต่ำมาก นะครับ ต้นทุนต่ำมากเอาว่าต้นทุนในการทำงานของคุณไม่ถึง สามพัน บาท นะฮะต้นทุนในการทำงานไม่ถึง สามพัน บาท คุณก็สามารถมีระบบโทรศัพท์ภายในสำนักงานคุณได้แล้ว นะครับ ตัวหนังสือ ผมมีทั้งระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ และระบบโอนจ่ายผ่านทุกๆช่องทาง นะ แต่ถ้าเป็นระบบเก็บเงินปลายทางก็จะบวกไปอีก ห้าสิบ บาท เพราะว่าเราก็จะต้องให้กับ ผู้นำส่งที่เขาจะต้องชาร์จนะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ในการ ในการทำระบบ ซี โอ ดี คือระบบเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ก็อยากจะฝากหนังสือเล่มนี้ไว้สำหรับทุกท่านที่ต้องการมีระบบโทรศัพท์ ระบบเสียงตามสายภายในสำนักงาน นะครับ ด้วยต้นทุนที่ต่ำมาก แต่ได้คุณภาพและประสิทธิภาพที่สูงเทียบเท่ากับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ราคาหลักหมื่น เอางี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าซื้อหนังสือแล้วศึกษาแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ ผมจะมีรอบให้อบรม เอาหนังสือ นะครับ เอาค่าหนังสือมาหักกับค่าลงทะเบียนในการร่วมอบร่วมอบรมได้ในรอบและเวลาที่จะกำหนดเอาไว้บนหน้า Facebook ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ